สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับแบรนด์ Kevin.Murphy COLOR.ME นะคะ หลังจากที่เราเคยเรียนรู้ไปแล้วว่า Kevin.Murphy COLOR.ME คืออะไรดีอย่างไร เทคโนโลยีในการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาทำความรู้จักแบบลึกซึ้งกันดีกว่าค่ะว่าในผลิตภัณฑ์ Kevin.Murphy COLOR.ME มีอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมาดูในส่วนของ Kevin.Murphy COLOR.ME ใน Color Chart ของเราก่อนดีกว่าค่ะ มาเรียนรู้ทั้งหมดว่ามีกี่เฉดยังไงบ้าง ในส่วนของ Kevin.Murphy นะคะมีทั้งหมดอยู่ 90 เฉดค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ หน้าแรกในส่วนของตัว Natural Tone นะคะ ตัว Natural Tone เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกในเรื่องของระดับของสีผมนั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับเทียบนะคะว่าผมลูกค้าเนี่ยมาเป็นเลเวลไหนเลเวล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในชาร์ตตรงนี้นะเห็นแล้วนะคะว่ามีถึงระดับ 11 เลยนะคะ แล้วที่สำคัญสีตัวนี้เนี่ยมีอยู่จริงนะ เป็นสีประกายจุดศูนย์จ้ะ เอาไว้สำหรับปิดผมขาว ผสมสีแฟชั่น เพื่อปิดผมขาวด้วยแฟชั่นด้วยกบด่างได้ด้วย หรือต้องการให้เม็ดสีแน่นขึ้นนั่นเองนะคะ แถวต่อไปตรงนี้ค่ะ คือประกายจุด2จุด2ตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆเขาจะมีเขียนบอกเลยนะคือจุดเบจนะคะ จุดเบจตรงนี้จริงๆก็คือม่วงอ่อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือสีแฟชั่นค่ะ ประกอบไปด้วยระดับ 6 จึงถึงระดับ 11.2 เลย อันนี้สีสวยจริงๆนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ แถวต่อไปค่ะ ก็จะมีชื่อด้านบนตรงนี้เลยคือประกายจุด7ในส่วนของ Kevin.Murphy COLOR.ME ของเราจุด7เนี่ยนะคะ คือประกายช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตเนี่ยนิยมมากในต่างประเทศ เพราะมันเป็นสีที่ละมุน แล้วก็เป็นสีที่ดูกลางๆค่ะ ไม่แดงไม่ส้ม แล้วก็ไม่ทองจนเกินไปด้วยนะคะ ตัวลำดับแถวต่อไปตรงนี้ก็คือประกายที่เป็นจุด31จุด3ของ Kevin.Murphy เนี่ยจริงๆก็คือประกายทองนั่นเองนะคะจุด1คือประกาย ash หรือเบจน้ำเงินค่ะ ฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 631 731 831 และ 931 นะคะ ดูตามทันกันไหมเอ่ยนะคะ แถวต่อไปตรงนี้คือประกายจุด3หรือประกายทองนะคะ base ของประกายทองจริงๆ ก็คือเหลืองนั่นแหละนะคะ แต่เป็นเหลืองที่ละมุนค่ะ แล้วก็ soft มากๆ ประกอบไปด้วยระดับเบอร์ 5.3 ค่ะ สูงสุดคือ 11.3 ค่ะ แถวต่อไปถ้าสังเกตได้ตรงนี้จะเป็น Gold Copper Gold Copper เนี่ยก็คือจุดประกายที่เป็นประกายจุด 3 และ 4 นะคะ ประกอบไปด้วย 6.34 ค่ะ 7.34 และ 8.34 บ้านเราอาจจะไม่นิยมเท่าไหร่ แต่ขอบอกนะสีเนี้ยแซบนะคะ หน้าต่อไปละกันเนาะในส่วนของตัว Color Chart หน้าต่อไปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเฉดที่เป็น Copper อยู่ค่ะ แต่จะเป็น Copper ที่ปีโกเป็นประกายรอง เมื่อสักครู่นี้เนี่ยประกายหลักคือโกประกายรองคือ Copper แต่ตัวนี้เนี่ยจะสลับมาเป็นประกาย Copper เป็นหลักค่ะ แล้วก็ประกายทองเนี่ยจะเป็นรองอย่างเช่น 4.43 543 643 และ 743 นั่นเองนะคะลำดับแถวต่อไปคือประกาย copper ล้วนๆ จะมีอยู่แค่ 2 เบอร์นะคะ มี 6.4 และ 8.4 ใครอยากได้ 7.4 ผสมเอาเองแล้วกันเนาะไม่ยากหรอกค่ะ อันดับต่อไปตรงนี้จะเป็น Copper Red นะคะ มีอยู่เบอร์เดียวค่ะคือ 7.46 เห็นไหมคะ แถวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยประกายคือสวยนะ ไม่ได้หมายความว่าสีส้มจะเป็นสีที่ทำออกมาแล้วเป็นสนิม แต่อันนี้คือเด็ดค่ะ สวยละมุนมากๆนะคะลำดับแถวต่อไปเรามาดูในเรื่องของสีที่เป็นประกายแดงกันมากนะคะ ประกายแดงกันบ้างเราเห็นเลยค่ะ จะมี Red Copper ก็ประกอบไปด้วยตัวที่เป็นประกายจุด64 ความหมายคือจุด6เนี่ยคือแดงนะคะ 64 ก็คือแดงนะคะ แล้วก็มี copper ส่วนตัวที่เป็นแดงจริงๆ ก็จะมี 5.6 กับ 6.6 อันเนี้ยจะเล่นประกายแดงแบบล้วนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเจอ double จุด66 แบบนี้ล่ะ แซบพริก 2 เม็ดอ่ะนึกออกไหมแดงและแดงบอกได้เลยค่ะว่าแดงจริงแดงจางแดงตรงต้องร้องขอชีวิตนะ อันต่อไปบางคนบอกว่าถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยมีกรณีเคสปิดผมขาวที่แบบว่าเขาเรียกเหมือนคนแพ้ผมขาวอะค่ะ ต้องการปิดสนิทมากๆ เรามีตัวที่เป็น Instant Natural หมายความว่า 5.00 6.00 7.00 8.00 แตกต่างยังไงกับหน้าแรกเมื่อสักครู่ ตัวนี้เป็น Instant หมายความว่ามีการ double เม็ดธรรมชาติเพิ่มขึ้นไป ฉะนั้นตัวนี้จะแน่นกว่าค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปิดผมขาวกบด่าง หรือต้องการทำให้สีมีความรู้สึกว่าเป็น Instant แน่นมากๆนั่นเองนะคะ ตัวลำดับต่อไปที่เราเห็นตัวนี้คือ Instant Ash 1.11 จริง ๆ 1.11 ตรงนี้ก็คือ Blue Black นั่นเอง หรือเป็นดำน้ำเงิน สวยมาก เหมาะสำหรับใครที่อยากโกกดำก็จริง แต่ยังรู้สึกว่าถ้าดำล้วนๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเรา เอาดำน้ำเงินดูไหมคะ ลองดูสวยแซ่บเวอร์ ปิดผมขาวได้ด้วยนะแถวต่อไปที่เราเห็นตรงนี้ยอดนิยมมากๆค่ะในเมืองไทย จะเป็นประกายจุดหนึ่ง base มันคือน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เนี่ยสวยจริงๆค่ะบอกได้เลยและทุกคนมักจะชอบและชื่นชมมากเพราะอะไรคะ คนไทยเนี่ย base ในเส้นผมเมลานินมักจะมีส้มและแดงเยอะ เมื่อคุณใช้ประกายที่เป็นจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะไปฆ่าและข่มเม็ดสีส้มนะคะในเส้นผมทำให้สีออกมาละมุนนุ่มและสวยนั่นเอง เราจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 5.1 ยาวไปค่ะ จนถึง 11.1 เลย แถวต่อไปค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเริ่มเป็นหลากสีสันมากขึ้นละ จะเริ่มมีม่วงมากขึ้นนะคะ แถวตรงนี้จะประกอบไปด้วยสีที่เป็นจุด5เป็นสีประกายมะฮอกกานีค่ะ สียอดนิยมสำหรับผู้สูงวัยนั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วย 4.5 5.5 Violet Red 5.86 อันเนี้ยใช้แทนแม่สีได้เลยนะ บอกได้เลยว่าเด็ดจริง เทคนิคอาจารย์แบมเนี่ยมักจะใช้ 5.86 เนี่ยเอามาหยอดผสมกับทุกๆเฉดที่เราต้องการให้มันออกเป็นประกายม่วงอมชมพูนิดๆ อันนี้เจ๋งค่ะ ต่อไปจะมี 4.8 และ 5.8 ซึ่งเป็นม่วงแท้ อันนี้ระวังเรื่องความเข้มนิดนึงนะคะ เพราะระดับของเขาคือระดับค่อนข้างเข้ม และที่สำคัญตัวนี้เป็นสีที่ทุกคนถามหาค่ะ ประกายตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ประกายจุด81 จะเป็น Violet Ash แต่เมื่อคุณฟอกฟังให้ดีนะคะ แล้วคุณลงด้วยระดับที่เป็น Violet S หรือ 81 ตรงนี้เนี่ยเฉดออกมาเนี่ยเป็นเทาเลยนะ สวยแซ่บเวอร์นะคะ หน้าสุดท้ายที่เราจะแนะนำให้รู้จักกันตรงนี้ ตัวนี้คือสี Special ค่ะหน้าสุดท้าย ทั้งหมดนี้สวยมากๆเลย หลักการใช้งานใช้ยังไงมาดูทีละตัวเลยค่ะ แถวบนสุดตรงนี้คือสี Clear สี Clear ตัวนี้นะคะ หลักการใช้งานจริงๆ ก็คือเอาไว้เจือจางเม็ดสีสำหรับสี burn อื่นที่เราต้องการอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกว่าผมลูกค้าค่อนข้างพรุนมากจากเคมีเนี่ยค่ะ เรามีความรู้สึกว่าสีจะต้องดูดทึบ หรือว่าสีตัวนี้จะเข้มจนเกินไป สามารถใช้ Clear ผสมได้นะคะลำดับต่อไปที่เราเห็นตัวนี้คือสี High Lift ตัวนี้คือสียกระดับ สามารถเนี่ยเอามาผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วเพื่อทำการลิฟต์ระดับเนื้อผมลูกค้า อาจจะเคลียร์พื้นโดยการลิฟต์พื้นไปก่อน แล้วค่อยลงสี หรือสามารถผสมกับสีแฟชั่นเพื่อยกระดับได้ด้วยจ้ะ ตัวที่เรากำลังมองเห็นตรงนี้นะคะ แถวนี้เนี่ยมันคือ booster ภาษาช่างเราเรียกว่าแม่สีเนาะ booster ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ผสมเพื่อหักล้างนะคะ วงล้อสีที่เราเข้าใจอย่างเช่น ม่วงค่าเหลือง เขียวค่าแดง น้ำเงินค่าส้ม อารมณ์ประมาณนี้แหละจ้ะ ผสมไปเลย อัตราส่วนในการใช้แม่สีของ Kevin Murphy COLOR.ME ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าไม่ควรเกิน 20%ของน้ำหนักสี หมายความว่า booster เนี่ยถ้าคุณจะผสมลงไปในตัวเนื้อสีนะคะ จะต้องไม่เกิน 20%ของน้ำหนักสีนั่นเองจ้ะ รับรองได้เลยว่าสวยแซ่บเวอร์นะ และแถวสุดท้ายนะคะ ในส่วนตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือโทนเนอร์ค่ะแซ่บเวอร์จริงๆ ขออนุญาตแกะออกมาเลยนะ อันนี้เป็นสี special ที่ฉันชอบมาก ถามว่าชอบยังไง เข้าใจเลยค่ะว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมีโทนเนอร์ให้คุณเลือกใช้ แต่แบรนด์นี้เนี่ยเห็นไหมพาสเทลหวานนุ่มละมุนสีเหมือนลูกกวาดเลยเนาะสวยจริง ๆ ค่ะ แต่แนะนำนะคะว่าการใช้โทนเนอร์เนี่ยหรือว่าสีกลุ่มนี้เนี่ยควรจะมีพื้นผมที่ผ่านการฟอกมาหรือ bleaching มาอย่างน้อยระดับ 10 ค่ะ ถ้าคุณไม่ฟอกหรือสีผมที่มีความเข้มมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะเห็นแค่ประกายเบาๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับการใช้โทนเนอร์ แนะนำควรจะใช้คู่กับ CREAM.ACTIVATOR 3.5 Volume ค่ะ หรือ 1%นั่นเอง แต่ถ้าหมดหรือไม่มีอนุโลมอยู่ที่ 3%นะคะ ได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาพูดในส่วนของ CREAM.ACTIVATOR หรือบางคนเรียกว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กันบ้างค่ะ ในส่วนของแบรนด์ Kevin Murphy COLOR.ME ของเราเนี่ยมี Activator ทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน เริ่มต้นตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่อธิบายไปเนี่ย 3.5 volume ของ 1%เนี่ยนะคะ แนะนำควบคู่การใช้งานกับตัวที่เป็นโทนเนอร์เป็นหลักนะคะ การทำงานของโทนเนอร์เนี่ยสามารถทำงานอยู่ที่ประมาณ 3-20 นาที อันนี้ดูด้วยตาได้นะว่าชอบไม่ชอบยังไง เลยจากนั้นไปก็ยิ่งแน่นค่ะ แต่โดยปกติแล้วใช้เวลาเท่านี้เนี่ยเพียงพอแล้วนะคะ ส่วนลำดับต่อไปตรงนี้เนี่ย 3%หรือ 10 volume หลักการทำงานตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับเติมเต็มเม็ดสี tone on tone ได้ หรือทำให้มันมืดลงได้นะคะ ระยะเวลาในการทำงานกับ CREAM.ACTIVATOR 3%ตัวนี้นะคะทำงานอยู่ที่ 25 นาทีค่ะนะคะ 25 นาทีเท่านั้น ส่วนลำดับตัวต่อไปที่เรามีนะคะก็คือ Activator 20 Volume หรือ 6% ตัวนี้เนี่ยทำงานอยู่ที่ 35 นาที หลักการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะลิฟเนื้อผมได้ประมาณ 1 ระดับเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าไปคาดหวังเยอะนะ แล้วที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือ 9% Activator 9% หรือ 30 Volume การทำงานตัวนี้อยู่ที่ 45 นาทีค่ะลิฟเนื้อผมได้ 2 ระดับนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายหรือ Activator ตัวที่เป็น 40 Volume หรือ 12% ตัวนี้สามารถลิฟเนื้อผมได้ทั้งหมดอยู่ที่ 3 ระดับ ทิ้งเวลาทำงาน 55 นาที ลองสังเกตดูนะคะ CREAM.ACTIVATOR ทุกตัวเนี่ย ถ้าเรามองดูจากตัวแรกเลยตัวนี้ก็คือ 3% ละกันเนาะ ในส่วน Activator ที่เป็น 3% จะทิ้งเวลา 25 นาทีค่ะ แล้วตัวต่อไปจะเพิ่มอีก 10 นาทีเป็นหลักนะคะ จนถึงตัวสุดท้ายอย่างที่เราเห็นกันเนาะ เพิ่มได้ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ สรุปนะคะ CREAM.ACTIVATOR ตัวที่เป็น 3% ตัวนี้เนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้การเติมเต็มเม็ดสีได้แน่นสนิทมากยิ่งขึ้น tone on tone ค่ะ ตัวที่เป็น 6%เนี่ยสามารถลิฟต์ได้ 1 ระดับค่ะ ทิ้งเวลาอยู่ที่ 35 นาทีนะคะ ตัวที่เป็น 9% Activator ตัวนี้เพิ่มได้ 2 ระดับค่ะ ทิ้งเวลา 45 นาที และ Activator ตัวสุดท้าย 12%เนี่ยเพิ่มได้ 3 ระดับ ทิ้งเวลา 55 นาที สังเกตง่ายๆเลย เราจะทิ้งเวลา 25 แล้วเพิ่มทีละ 10 10 10 เพิ่มระดับได้ทางละ 1 1 1 แค่นี้เองจำง่ายๆค่ะ เทคนิคไม่ยากเลยค่ะ คราวนี้เรามาพูดในเรื่องของอัตราส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกเลยตัวนี้นะคะหรือ CREAM.ACTIVATOR ที่เป็น 3.5 volume หรือ 1%เนี่ยบอกเลยว่าเราแนะนำให้ผสมกับตัวที่เป็นกลุ่มสำหรับโทนเนอร์โดยตรงเนาะฉะนั้นอัตราส่วนก็จะเป็น 1 ต่อ 2 ค่ะ หมายความว่าโทนเนอร์เนี่ยครีมโทนเนอร์ 1 ส่วน Activator ตัวนี้ 2 ส่วนนั่นเองนะคะ ส่วนลำดับต่อไปในสีกลุ่มแฟชั่นทั่วๆไป หรือทั้งหมดทั้งมวลเนาะในชาร์ตสีที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกเบอร์เลย อัตราส่วน 1 ต่อ 1.5 ค่ะ ความหมายหมายความว่าเราจะใช้สีตัวนี้ 1 ส่วนนะคะ หรือในส่วนตรงนี้ถ้าเรามองเห็นดีๆเนี่ยในส่วนตัวที่เป็นสีตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 100 ml ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ Activator ที่เราเลือกใช้เนี่ยอยู่ที่ 150 ml นั่นเองค่ะ แต่ถ้าสำหรับอันสุดท้ายหรือว่าสีที่เป็นกลุ่ม High Lift นะคะ เช่นตัวนี้นะเนี่ยสามตัวนี้นะสี High Lift ที่บอกว่าเน้นในเรื่องของการยกระดับ ส่วนใหญ่เรามักจะใช้กับ Activator ที่เป็น 9% หรือ 12%แนะนำให้ใช้ 1 ต่อ 2 นะคะ ถึงจะ perfect ค่ะ หลังจากเราเรียนรู้ในเรื่องของ Kevin Murphy ที่เป็นสีไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในเรื่องของ Product ตัวที่เป็น Lightener กันบ้างดีกว่าค่ะ เราแนะนำเลยกลุ่มแรกตัวนี้นะคะเป็นครีม Lightener Kevin Murphy COLOR.ME ในส่วนของครีม Lightener เนี่ยมีด้วยกันให้เลือกอยู่ 2 แบบจ้ะ ตัวแรกตัวนี้นะก็จะเป็นเกี่ยวกับ ammonia free ตัวที่ 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นสีส้มหรือสีแดงแบบนี้นะคะ ยังคงใช้แอมโมเนียอยู่นะ เลือกใช้ให้ถูกละกัน ข้อเด่นของครีม lightener เนี่ยก็จะมีตัวบำรุงค่ะ แล้วก็มี oil ผสมอยู่ เพื่ออะไรคะ เพื่อทำให้เกิดการยึดติด ไม่ว่าคุณเนี่ยจะไปทำการฟอกการ paint แบบที่ต้องการความข้นความเหนียวเป็นพิเศษ อาจจะทำบาลายาจหรือที่สำคัญฟอกชิดติดผิว อย่างเช่นหนังศีรษะเป็นต้น อันนี้เนี่ยไม่ระคายเคืองเลยนะ confirm ใช้ดีมาก ๆ ที่สำคัญผสมกับ CREAM.ACTIVATOR ได้ทุกเบอร์เลย แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำอยู่ที่ประมาณ 3%นะคะกับ 6%เหมาะที่สุดค่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัวที่เป็น powder lightener ammonia free กันบ้างดีกว่าค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าผงฟอกสูตร no ammonia อันนี้คือเด็ดมากดีจริงนะ เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อตอนที่คุณทำงานเนี่ย มันไม่มีกลิ่นเลย ไม่แสบ ไม่แพ้ ไม่ระคายเคืองแบบดีมาก สามารถผสม CREAM.ACTIVATOR ได้ทุกเบอร์นะ แต่ถ้าจะถนอมเส้นผมจริงๆ ก็ประมาณ 6%แล้วค่ะกำลังดี แต่ที่สำคัญตัวนี้เนี่ย นอกจากว่าเขาจะ no ammonia แล้วนะคะ เขายังทำงานแบบ soft ๆในรูปแบบของ MEA นี่แหละ ลิฟได้สูงสุดประมาณ 6 ระดับนะคะ ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอแน่นอนค่ะ และตัวต่อไปนะคะก็คือ Extra Lift Powder Lightener อันนี้ยังคงมีแอมโมเนียอยู่นะคะ แต่แปลกมากเลย ต่อให้เป็นผงฟอกหรือว่า Extra Lift ตัวนี้เนี่ยถึงจะเป็นตัวที่มีแอมโมเนีย ก็ยังไม่เหม็นไม่ฉุน เขาทำได้ยังไงดิฉันก็ไม่เข้าใจเนาะมันเลิศคือดีงามมากๆ อันนี้ลิฟได้สูงสุด 7 ระดับนั่นเอง สามารถใช้ควบคู่กับ Activator ได้ทุกตัวเลยค่ะ อยากฟอกผมที่แบบทำให้ผมมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นไม่เหม็นเนี่ยเลือกใช้กลุ่มพวกนี้ได้เลยจ้า ทริปสุดท้ายนะคะที่เราอยากจะเกริ่นถึงหรือพูดถึงนั่นก็คือขั้นตอนในการทำงานของ Kevin Murphy Color.Me นั่นเองนะคะ ก่อนทำสีแนะนำเลยค่ะตัวนี้เซนาไลท์ฉีดกระจายให้ทั่ว ไม่ว่าจะก่อนทำสี ก่อน bleaching ก่อนฟอก ก่อนทำเคมีทุกชนิด คุณสามารถใช้ Styling Alive ตัวนี้ปกป้องเส้นผมค่ะ ช่วยทำให้เกล็ดผมเนี่ย smooth เรียบลื่น ปิดเกล็ดผม และทำให้พื้นผมเนี่ยพร้อมที่จะรับเคมีตัวต่อไปได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของการล้างผมหรือว่าขั้นตอนการทำสีทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาแล้ว เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการล้างสีเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนนะ เพราะเนื่องจากว่า Kevin Murphy Color.Me เนี่ยเขาเป็น no ammonia ฉะนั้นการล้างผมก็ต้องล้างผมในรูปแบบแบบฉบับที่เป็นสีของเขานะคะ หรือรูปแบบการทำงานของเขา ขั้นตอนแรกเลยเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ bleaching หรือการฟอก การทำสี เมื่อครบเวลาไปล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดค่ะเมื่อล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดแล้ว ฉีด Staying Alive ตัวนี้กระจายให้ทั่วทั้งเส้นผมค่ะ หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เพื่อทำการปิดเกล็ดผมค่ะทำให้เกล็ดผม smooth เรียบลื่นสวยงามนะคะ หลังจากนั้นเมื่อครบเวลาแล้วนะให้คุณนำ Restore ตัวนี้นะคะ Restore ตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนแชมพูที่เป็น 3 in 1 เลยนะ นอกจากว่าจะเป็นทั้งแชมพูเป็น conditioner เป็นทั้งทรีทเมนต์ใช้ดีมากนุ่มนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ ปั๊มลงไปเลย ตัวนี้จะเป็นฝาปั๊มนะ ปั๊มปั๊มปั๊มลงไป แล้วก็นวดกระจายให้ทั่วเส้นผม โดยที่เรายังไม่ล้าง ceiling oil ออกนะคะ ทับลงไปเลย ในขณะที่เราใช้ Restore ในการสระผมเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแชมพูครีมนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะซาลอนขาไม่มีฟองนะจ๊ะ ไม่มีฟอง แต่นุ่มเวอร์ ลงไปแล้วเนี่ยค่อยๆ นวดกระจายทั่ว ใช้น้ำเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆนะ นวดเติมน้ำนวดเติมน้ำตัวเนื้อครีมจะฟูขึ้นค่ะ สามารถเกาได้นวดได้นะคะ ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ ใช้ระยะเวลาตรงนี้นะคะ ในการทำงานอยู่ที่ประมาณสัก 3-5 นาที จากนั้นล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาด ถ้าคุณอยากจะลงทรีทเมนต์หรืออยากจะบำรุงตัวต่อไปก็ได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับตอนการทำงาน Kevin Murphy Color.Me สูตรปราศจากแอมโมเนียหรือแอมโมเนียฟรีของเราเป็นไงบ้างคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์แบมก็ยังมีข่าวดีมาบอกเพิ่มเติมค่ะสำหรับสาวๆ ท่านไหนที่อยากใช้ผลิตภัณฑ์ Kevin Murphy Color.Me ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทรีทเมนต์หรือสีต่างๆ ติดตามข่าวสารหน้าเพจ Kevin Murphy Thailand ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลต่างๆ ได้ที่นั่นเลย แต่ถ้าซาลอนใครที่สนใจอยากได้product ดีๆ ตัวนี้ไปใช้ในร้าน หรือสนใจลงคอร์สเรียนกับ Kevin Murphy Color.Me ติดต่อที่เซลล์ที่ดูแลของคุณได้เลย หรือที่บริษัท Global Style Trading ขึ้นเบอร์ไว้ตรงนี้ให้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้ที่ Kevin Murphy Thailand เลยค่ะ เรามีการเปิดคลาสเรียนและอบรมกันบ่อยมากๆ ติดตามที่ที่นั่นเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ